เดี๋ยวมารับไมค์ต่อจากเพื่อนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเขมรินทร์ตองศรีค่ะ ดิฉันชื่อเล่นชื่อว่าอ้อมค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านหลังเขาตำบลเขาวิเศษอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนนักเรียนก็คือประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านหลังเขาค่ะ อาชีพที่ดิฉันใฝ่ฝันก็คือคุณครูค่ะ แล้วก็อยากเป็นโค้ชสอนนักวอลเลย์บอลทีมชาติค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกไหม
สีที่ดิฉันชอบนะคะก็คือสีฟ้ากับสีชมพูค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นสีประจำโรงเรียนแล้วก็จะมีความหวานอยู่ แล้วก็จะมีความเนียนนุ่มอยู่ด้วยค่ะ อาหารที่ดิฉันชอบนะคะก็คือจะเป็นอาหารทุกประเภทเลยค่ะ ที่มีผักประกอบอยู่ ส่วนผลไม้นะคะ จะชอบทุกชนิดค่ะยกเว้นทุเรียนเพราะว่าแพ้ค่ะ
โอ้ แก
ก็ อยากจะรู้จักเพื่อนๆมากเลยนะคะ ก็ วันนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รับไมค์ต่อเลย ใครเอ่ย